นี่ครับพี่เอกนะฮะพี่เอกวิเชียรบุรีฮะกำลังเซ็นสัญญากับวีคาร์ด นะครับ
ไม่ทราบว่าไม่ทราบว่าให้เลขเหรอครับ
เจ็ดสิบสี่เว้ยเจ็ดสิบสี่ งวดนี้ได้แล้วเจ็ดสิบสี่
เดี๋ยวพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เที่ยว จริงป่ะ ไอ้หาพี่ไปเรียกคนหนึ่งเนี่ยที่เที่ยวอ่ะ
ฮะไอ้ เขาบอกสถานีรถไฟแจ๋วอ่ะ ไอ้เกียวอันเนี่ยใช่ไหมแถวเนี้ย
นั่นรู้อีกระบายท่อประปาเนี่ย
ฮะ ทะลวงทะลวงสวัสดีครับ For you am Vampire. Yeah, yes, I'm for rider. You welcome. You welcome.
Thank you.
<laughs> Mister Watt coming?
Uh, Malo, Malo, but
Come already? Oh, I I I can.
ยังไม่ดู
Um, I I not come see. Okay.
I no see him yet, but.
Okay, okay, okay.
อย่าเด้ออย่าเด้อ
สวัสดีครับนั่งไหนนั่งไหน
สวัสดีพี่
เฮ้ยพี่เองเนี่ย
รถ
เอาไปไหนแล้ววะตะกี้อยู่นี่นี่หว่า ไปไหนแล้ว ตะกี้อยู่ในเต็นท์นี่
ก็ฝากด้วยนะครับ จะซื้อของที่ระลึกนะครับเป็น souvenir ก็เชิญได้เลยนะครับเรามีแจกนะครับแล้วลงทะเบียนก็โทรลงนะครับไม่ต้องลังเลนะครับเดินเข้ามาเลย นะครับคนหายหรืออะไรหายติดต่อพี่ได้เลยครับเดี๋ยวเราประจำวัดนะนะครับ
ฝากแก้วก่อนเดี๋ยวเดินมันเดี๋ยวเดินนั่นเดินเก็บภาพก่อนเดี๋ยวมันจะเมาไม่ได้เก็บ
อาจารย์ครับเชิญนะฮะ เข้ามาได้นะครับเราเดินไปทางงานได้เลย
หกได้
สักครู่หนึ่งก็คงจะพบกันหน้าเวทีนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนั่งไหนนั่งไหน
เนี่ยพี่ยังหาพวกไม่เจอเลย
เออมากี่คนอ่ะเออเดิน
ผมมาเดินดูของอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเงี้ย
ได้พี่
โอเคนั่งเงี้ยพี่นั่งเนี้ย
นะครับกับชาวจังหวัด นะครับก็ยินดีนะครับนะครับรถรางก็จอดไว้เป็นที่เป็นทางนิดนึงนะครับโดยเฉพาะข้างหน้านี้เราต้องการ เป็นมอเตอร์ไซค์โชว์นะครับยินดีครับนะครับส่วนรถยนต์นะครับไปจอดลึกๆหน่อยนะครับและท่านที่ยังไม่มีที่พักนะครับอยากหาที่พักก็ติดต่อทีมงานสตาฟได้นะครับที่ใส่ปลอกแขนนั้นนะครับก็ยินดีนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะพบกัน